เวลาเราเดินผ่านตามบ้านตามสวนเนี่ยนะครับ เราน่าจะคุ้นตากับไม้ประดับชนิดหนึ่งนะฮะ ใบเขียวๆสลับเหลืองทองสวยดี ใช่เลยครับ ต้นใบเงินใบทองนี่แหละ ที่เห็นบ่อยมากจริง ๆ แต่พอคุ้นมากเข้าเนี่ยเออเราก็อาจจะมองข้ามไปนะครับว่านอกจากสวย แล้วก็ที่เขาเชื่อกันว่าปลูกแล้วดีเป็นมงคลเนี่ยนะฮะ ต้นไม้ใกล้ตัวแบบนี้มันมีอะไรลึกๆซ่อนอยู่อีกไหม วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นหน่อยนะครับ อ้างอิงจากข้อมูลที่เรามีคือบทความใบเงินใบทอง มงคลและสมุนไพรไทย เป้าหมายก็คืออยากชวนกันมาเจาะดูแง่มุมต่างๆ ของใบเงินใบทอง ทั้งเรื่องความเชื่อ วัฒนธรรมเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอามาใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ แล้วก็วิทยาศาสตร์มองยังไงบ้าง หวังว่าพอคุยจบแล้วเนี่ยอาจจะมองต้นไม้ต้นนี้เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ เอาล่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าเอาจริง ๆ พืชหลายอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันจนชินตาไปแล้วเนี่ย บ่อยครั้งเลยนะคะที่กลายเป็นเหมือนขุมทรัพย์ความรู้หรือประโยชน์ดีๆ ที่เราคาดไม่ถึง แค่เราอาจจะยังไม่เคยหยุดมองหรือว่าเอ่อลองไปค้นเรื่องราวของมันจริง ๆ จังๆ เท่านั้นเอง ใบเงินใบทองนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มตรงจุดที่คนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงก่อนเลยดีไหมครับ เรื่องความเชื่อทำไมคนถึงชอบปลูกกันจังเลยครับ ในแง่สิริมงคลเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คงเป็นเรื่องชื่อนี่แหละค่ะ ชื่อเขาเป็นมงคลตรงตัวเลย ใบเงินใบทอง ใช่ไหมคะ ฟังแล้วก็รู้สึกถึงของมั่งคั่ง ร่ำรวย คนโบราณเขาก็เลยเชื่อกันว่า ถ้าปลูกต้นนี้ไว้ในบ้าน โดยเฉพาะหน้าบ้าน หรือตรงที่ค้าขายเนี่ย จะช่วยเสริมดวงการเงิน
อ๋อ เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนมีเงินมีทองงอกเงยอยู่ในบ้านอะไรแบบนั้นนะคะ
การเชื่อมโยงชื่อกับความหมายดีๆ แบบนี้ ก็เป็นอะไรที่เจอได้บ่อยๆ ในวัฒนธรรมไทยเรานะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความต้องการพื้นฐานของคนเราเนอะ เรื่องความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ความเชื่อว่า เออ ธรรมชาติเนี่ยช่วยดลบันดาลสิ่งดีๆ ให้ได้ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ คือมันไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะ แต่มันเป็นการเอาความเชื่อนั้นอะมาผสานเข้ากับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คือการลงมือปลูก การดูแลต้นไม้ ซึ่งถ้ามองในแง่จิตวิทยานะคะ มันก็อาจจะช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจให้คนปลูกได้เหมือนกันนะ ว่าเออ ฉันได้ทำสิ่งดีๆ สิ่งมงคลแล้วนะ
เข้าใจเลยครับ คือมีทั้งความหมายเชิงสัญลักษณ์ และก็อาจจะส่งผลต่อใจของผู้ปลูกด้วย แล้วมันมีความเชื่อย่อยๆ อื่น ๆ อีกไหมครับ อย่างเรื่องตำแหน่งปลูก หรือว่าพิธีกรรมอะไรพิเศษพิเศษ
รายละเอียดปลีกย่อยก็อาจจะมีต่างกันไปบ้างค่ะ ตามแต่ละท้องถิ่น แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยมักจะเน้นให้ปลูกในที่ที่แดดส่องถึง
แดดส่องถึงทำไมล่ะครับ
เขาเชื่อว่าจะทำให้เงินทองไหลมาเทมาดีค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะมีการนำใบไปใช้ในพิธีมงคลด้วย อย่างเช่น เอาไปประดับขันหมาก หรือใช้ในพิธีขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เพื่อความเป็นสิริมงคล
รุ่งเรืองนี่แหละค่ะ
ฟังดูแล้วก็เป็นความเชื่อที่เอ่ออย่างรากลึกอยู่เหมือนกันนะครับ สัมพันธ์กับวิถีชีวิตเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องของใบเงินใบทองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องไม้มงคลอย่างเดียวนะคะ ภูมิปัญญาไทยโบราณเนี่ยเขายังมองเห็นคุณค่าอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกัน คือการนำมาใช้ประโยชน์เป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
อ๋อ จุดนี้น่าสนใจมากครับ จากไม้มงคลกลายเป็นสมุนไพร แสดงว่าคนสมัยก่อนเขาต้องสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในต้นนี้แน่ ๆ แล้วเขาเอาส่วนไหนมาใช้ครับ ใช้รักษาบรรเทาอาการอะไรได้บ้าง
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ พบว่ามีการใช้ประโยชน์จากหลายส่วนเลยค่ะ แต่ที่เด่นๆนะคะ คือส่วนใบกับส่วนราก
อย่างใบเนี่ยที่เห็นว่าใช้กันบ่อยๆ คือเอาใบสดมาตำๆขยี้ขยี้แล้วก็เอาน้ำหรือกากมาทาผิวหนังข้างนอกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การใช้น้ำคั้นจากใบสดทาภายนอกเนี่ยเป็นวิธีที่ใช้กันแพร่หลายมากเลย ตามตำรับยาพื้นบ้านเขาบอกว่าช่วยบรรเทาอาการผื่นคันตามผิวหนังได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นผื่นแพ้ลมพิษ หรือแม้แต่อักเสบเล็กๆ น้อยๆ จากแมลงกัดต่อยเนี่ยค่ะ
อือหือ
บางที่เขาก็ใช้รักษาโรคผิวหนังบางอย่างที่เป็นแผลเปื่อยๆพุพองด้วยนะคะ เขาเชื่อว่าตัวยามีฤทธิ์ช่วยสมานแผลลดอักเสบได้
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริง ๆ คือคนสมัยก่อนเขามีเหมือนตู้ยาข้างบ้านจากธรรมชาติรอบตัวเลยนะ แล้วนอกจากการใช้ใบทาข้างนอกแล้ว การเอามาใช้ข้างในร่างกายล่ะครับ เห็นว่ามีใช้ทั้งรากทั้งใบด้วย
ใช่ค่ะ มีตำรับยาพื้นบ้านบางตำรับนะคะ ที่เขาเอาทั้งรากแล้วก็ใบนี่แหละ มาต้มรวมกันแล้วก็ดื่มน้ำต้มนั้น
ดื่มเพื่ออะไรครับ
เขาเชื่อว่ามีสรรพคุณช่วยลดไข้ค่ะ โดยเฉพาะไข้ที่เกิดจากอาการร้อนในนะคะ หรือว่าการเสียสมดุลธาตุในร่างกายตามความเชื่อแผนไทย
อ๋อ แบบธาตุไฟเยอะไปอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังเชื่อว่าช่วยขับพิษร้อน ถอนพิษไข้ทำให้ร่างกายเย็นลงแล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ
การที่เขาแยกได้ว่า เออ ใบใช้ข้างนอกนะ รากกับใบ ต้มดื่มใช้ข้างใน นี่แสดงว่าเขาเข้าใจสรรพคุณที่ต่างกันของแต่ละส่วน พอตัวเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของภูมิปัญญาพื้นบ้านเลยนะ คือการสังเกต ลองใช้ แล้วก็ส่งต่อความรู้กันมารุ่นต่อรุ่น เขาสังเกตว่าส่วนไหนของพืชมันให้ผลยังไงกับร่างกาย แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะกับอาการ อย่างการใช้ใบสดทาข้างนอก อาจจะเน้นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์เร็วเมื่อโดนผิวหนังโดยตรง
ครับ
ส่วนการต้มรากกับใบ อาจจะต้องการสกัดสารบางอย่างที่มันละลายน้ำได้ดี แล้วก็ออกฤทธิ์เมื่อดูดซึมเข้าร่างกาย เพื่อปรับสมดุลจากข้างในค่ะ
เป็นความรู้ที่น่าทึ่งมากครับ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ ความรู้พวกนี้มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยอะไรรองรับหรือมาอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ เพราะบางทีความรู้โบราณก็อาจจะถูกมองว่า เอ๊ะ เป็นแค่ความเชื่อหรือเปล่า ถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์มายืนยัน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนภูมิปัญญาเดิมๆอยู่หลายส่วนเหมือนกัน เริ่มจากเอ่อการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีเบื้องต้นก่อนนะคะ มีรายงานว่าในใบของใบเงินใบทองเนี่ยมีสารประกอบหลายชนิดเลย โดยบางกลุ่มนะคะ มีคุณสมบัติเด่นเรื่องการต้านการอักเสบ หรือ anti-inflammatory นะคะ
อ๋อ ลดบวม ลดแดง ลดอาการร้อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีสารที่ช่วยในกระบวนการสมานแผลหรือ wound healing ด้วยค่ะ
ๆอ๋อ ซึ่งคุณสมบัติต้านอักเสบกับสมานแผลนี่ ก็ตรงเป๊ะเลยกับที่คนโบราณเขาเอาใบมาทาแก้ผื่นคัน ผิวหนังอักเสบ หรือแผลเล็กๆ น้อยๆ เลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันสอดคล้องกันอย่างน่าสนใจมาก แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะคะ คือมีงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาได้ทดสอบสารสกัดจากใบของต้นใบเงินใบทองในห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบนะคะ ผลก็พบว่าสารสกัดที่ว่าเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้จริง ๆ ค่ะ
จริงเหรอครับ เชื้ออะไรบ้างครับ
S ที่เรามักจะเจอบ่อยๆ ว่าเป็นต้นเหตุของฝีหนอง หรือการติดเชื้อในแผลต่างๆ นะคะ
โห มีงานวิจัยระบุถึงขั้นยับยั้งเชื้อแบคทีเรียก่อโรคผิวหนังได้เลย แบบนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าภูมิปัญญาโบราณที่ใช้ใบมารักษาโรคผิวหนังเนี่ย มันมีพื้นฐานความจริงทางวิทยาศาสตร์อยู่ไม่น้อยเลย แล้วมีข้อมูลสารสำคัญอื่นๆอีกไหมครับ
มีรายงานเพิ่มเติมค่ะ จากการศึกษาในพืชกลุ่มใกล้ ๆ กัน หรือพืชในวงเดียวกัน พบว่ามักจะมีสารสำคัญกลุ่มที่เรียกว่า flavonoids แล้วก็ polyphenols อยู่ด้วย สารกลุ่มนี้เป็นสารพฤกษเคมีที่เจอได้ทั่วไปในผักผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีในวงการสุขภาพว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก
ฟลาโวนอยด์กับโพลีฟีนอลพอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมครับว่ามันคืออะไรแล้วมันดีต่อร่างกายยังไง
ได้ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ flavonoids กับ polyphenol เนี่ยเป็นสารประกอบตามธรรมชาติที่พืชสร้างขึ้น โครงสร้างทางเคมีอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่คุณสมบัติเด่นที่ทำให้มันเอ่อได้รับความสนใจมากๆ ก็คือฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant นะคะ
สารต้านอนุมูลอิสระคำนี้คุ้นหูมากเลยครับ เกี่ยวกับชะลอวัยอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งเลย อนุมูลอิสระเนี่ยนะคะ เปรียบเหมือนโมเลกุลอันธพาลในร่างกายเรา
อันธพาลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันเกิดขึ้นได้จากกระบวนการเผาผลาญปกติ หรือจากปัจจัยภายนอกอย่างมลภาวะ แสงแดด ความเครียดพวกนี้แหละค่ะ ซึ่งโมเลกุลพวกนี้มันไม่เสถียร มันจะไปทำลายเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ทำให้เซลล์เสื่อมเร็ว เกิดริ้วรอย หรือถ้าแย่กว่านั้นคือเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังหลายอย่าง เช่น โรคหัวใจ มะเร็ง
อืม
สารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์กับโพลีฟีนอลก็จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนตำรวจนะคะ คอยจับหรือต่อต้านเจ้าอนุมูลอิสระพวกนี้ช่วยปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้เสียหายค่ะ
อธิบายเห็นภาพชัดเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ทีนี้ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การที่ใบเงินใบทองอาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้อยู่ด้วย แม้ว่าจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในตัวมันเองโดยตรงอีกนะคะ แต่พอมารวมกับฤทธิ์ต้านการอักเสบ สมานแผลที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งช่วยเสริมความน่าเชื่อถือ แล้วก็อธิบายกลไกที่เป็นไปได้ ของการนำไปใช้ในตำรับยาพื้นบ้าน
ครับ ทั้งใช้ทาข้างนอก
ใช่ค่ะ ทั้งใช้ภายนอกเพื่อปกป้องผิว ลดอักเสบ แล้วก็การใช้ภายในที่มาจากการต้มดื่มนะคะ ที่อาจจะช่วยเสริมสุขภาพโดยรวม ลดภาวะเขาเรียกว่าเครียดออกซิเดชันหรือความไม่สมดุลจากอนุมูลอิสระในร่างกาย ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องขับพิษร้อนในการแพทย์แผนไทยได้เหมือนกันนะคะ
ฟังดูแล้วใบเงินใบทองนี้เป็นเหมือนเพชรที่ซ่อนอยู่ในสวนหลังบ้านเราจริง ๆ นะครับ มีคุณค่าซ้อนอยู่หลายชั้นมาก ตั้งแต่ความเชื่อ ภูมิปัญญา มาจนถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เริ่มมาอธิบายมายืนยันได้ ทีนี้ถ้าให้เราลองสรุปกันดูครับว่า ในปัจจุบันสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย เราจะได้ประโยชน์อะไรจากต้นใบเงินใบทองในชีวิตประจำวันได้บ้างครับ
อืม ดิฉันว่าเรามองประโยชน์ได้เป็น สาม ด้านหลักๆ นะคะ ที่มันเชื่อมโยงกันอยู่
ด้านแรกก็น่าจะชัดสุดเลยคือด้านความเชื่อและจิตใจ การปลูกเป็นไม้มงคลก็ยังเป็นสิ่งที่หลายคนทำอยู่ เพื่อเสริมกำลังใจสร้างความรู้สึกดีๆ เรื่องโชคลาภการเงิน ความมั่นคงอย่างที่เราคุยกันตอนแรก มันเป็นคุณค่าทางใจที่อาจจะจับต้องไม่ได้ แต่ก็มีความหมายกับหลายๆ คนนะครับ
ถูกต้องค่ะ ด้านที่ สอง คือด้านสุขภาพ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เอามาใช้เป็นยาหลักเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ แต่การที่เรารู้ว่ามันมีสรรพคุณทางยาตามภูมิปัญญา แล้วก็มีข้อมูลวิทยาศาสตร์บางส่วนรองรับเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นคุณค่ามันมากขึ้น อาจจะมองเป็นเหมือนสมุนไพรพื้นฐานติดบ้านสำหรับดูแลสุขภาพเบื้องต้น
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ใช้ใบบรรเทาอาการผื่นคันจากแมลงกัดต่อยเล็กๆ น้อยๆนะคะ หรือถ้าใครสนใจศึกษาตำรับยาโบราณก็อาจจะนำไปปรับใช้ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ควรปรึกษาผู้รู้แล้วก็ไม่ควรใช้แทนยาแผนปัจจุบันถ้าเจ็บป่วยรุนแรงนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความปลอดภัย การใช้อย่างเหมาะสมนี้สำคัญมาก แล้วด้านที่สามล่ะครับ
ด้านที่ สาม ซึ่งอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ดิฉันคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันในยุคนี้เลย คือด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุนทรียภาพ การมีต้นไม้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นใบเงินใบทองหรือต้นอะไรก็ตาม มันช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มความสดชื่นสบายตา ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้บ้าง
อือหือ
แล้วการที่เราได้ดูแลรดน้ำพรวนดินก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายลดเครียด แล้วก็เชื่อมโยงเรากับธรรมชาติได้มากขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะในสังคมเมืองที่แบบว่าห่างไกลธรรมชาติมากขึ้นทุกวัน
จริงด้วยครับ การมีพื้นที่สีเขียวเล็กๆ ในบ้านนี่ช่วยเยียวยาใจได้ดีเหมือนกันนะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ มันเหมือนกับว่าต้นไม้ที่เราอาจจะมองว่าธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่งเนี่ยกลับตอบสนองความต้องการของเราได้หลายมิติมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องนามธรรมอย่างความเชื่อ เรื่องรูปธรรมอย่างสุขภาพ ไปจนถึงเรื่องคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมรอบตัว
ใช่เลยค่ะ นี่คือความอเนกประสงค์และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติรอบตัวเราจริง ๆ ใบเงินใบทองเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของพืชที่สามารถบูรณาการประโยชน์หลายด้านเข้าไว้ด้วยกันได้ลงตัว มันตอบโจทย์ทั้งความต้องการทางจิตใจ คือความเชื่อ ความงาม สุนทรียภาพ แล้วก็ความต้องการทางกายภาพ คือสุขภาพเบื้องต้น สิ่งแวดล้อม เป็นบทเรียนที่ดีให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรามองว่าธรรมดา อาจจะมีคุณค่าและความหมายซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดเสมอนะคะ
ฟังการพูดคุยทั้งหมดวันนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ว่าต้นใบเงินใบทองที่เราเห็นกันจนชินตา แทบทุกหัวมุมถนน หรือในสวนหย่อมตามบ้านเนี่ย ไม่ได้มีดีแค่สวย หรือเป็นแค่สัญลักษณ์โชคลาภตามความเชื่อเท่านั้น แต่มันยังเป็นเหมือนมรดกทางภูมิปัญญาของไทย ในฐานะสมุนไพรที่ใช้กันมานาน ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาช่วยถอดรหัสยืนยันสรรพคุณเหล่านั้น ให้เราเข้าใจกลไกมันได้ลึกซึ้งขึ้น เรื่องราวของใบเงินใบทองนี่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเล็ก ๆ ให้เราลองหันกลับมาใส่ใจ แล้วก็มองเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติใกล้ตัว ที่เราอาจจะมองข้ามไปเพียงเพราะความคุ้นเคย
ขอเสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ การที่เราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ พืชผัก หรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องอนุรักษ์นะคะ แต่มันสัมพันธ์โดยตรงกับการดูแลสุขภาพองค์รวมของเราเองด้วย การที่เราตระหนักรู้ถึงคุณค่าประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้ ทั้งในเชิงวัฒนธรรม ภูมิปัญญา วิทยาศาสตร์ อาจจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ให้เราหันมาพึ่งพาธรรมชาติมากขึ้น ใส่ใจสุขภาพทั้งกายใจมากขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นผลดีในระยะยาวค่ะ นี่ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น เทคโนโลยีการแพทย์ก็ก้าวหน้าไปมากแบบนี้ เรากลับหลงลืมหรือมองข้ามภูมิปัญญา ทรัพยากรดีๆ ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม อย่างพวกพืชผักสมุนไพรในท้องถิ่น หรือความรู้พื้นบ้านเหล่านี้ไปหรือเปล่า เราได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เต็มที่แล้วหรือยัง หรือยังมีขุมทรัพย์อะไรอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ แล้วก็เรียนรู้ค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่ออย่างน่าสนใจมากครับ แล้วผมก็ขอหยิบยืมคำถามนั้น มาเป็นแนวคิดส่งท้ายการคุยของเราวันนี้ บางทีคำตอบสำหรับการมีสุขภาพที่ดี การใช้ชีวิตอย่างสมดุล หรือแม้กระทั่งการค้นพบความสุขง่ายๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะครับ แต่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในสวนหลังบ้าน ในกระถางต้นไม้ริมหน้าต่าง หรือในองค์ความรู้ของคนรุ่นก่อนที่อยู่รอบๆตัวเรานี้เอง ลองใช้เวลาสักนิดสำรวจดูนะครับว่ามีสมบัติหรือภูมิปัญญาดีๆ อะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเรา รอให้เราไปทำความรู้จัก ค้นพบ แล้วก็นำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ